สวัสดีครับพบกับร้านมาวินเชียงกงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มีภารกิจอยู่กทมนะครับ เป้าหมายที่เราจะไปก็คือ หน้าโรงพยาบาลบางบ่อนะครับ มีลูกค้าโทรมาขายรถให้รถบัส 12 เมตรนะครับผมเมื่อกี้เราก็ทำการต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็ซื้อ รถที่อำเภอลาดบัวหลวงเราจ่ายเงินจ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลยจะไป อีกคันที่สองครับผม เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปถึงรถแล้วผมจะรีวิวให้ดูอีกว่าจะเป็นยังไงยังไงจะมีปัญหาเหมือนกับเครื่องตัวนี้ไหม คันที่ผมซื้อเมื่อกี้โอ้ พูดแล้วผม เหนื่อยใจผมสงสารเจ้าของรถจริงๆครับซื้อมาได้2 วัน โทรมาขายให้ผม แก คือน่าสงสารครับแกแทบจะร้องไห้เลยครับเมื่อกี้ อ่ะก็ไม่ว่ากันครับ ยังไง สู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ใช้ทางออกเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
นี่นะครับ
แจ้งวัฒนะดินแดง
เราจะไปตาม GPS นะครับ สำหรับคันที่2ไปกันเลยครับผม เสียเงินอีกเลยพี่น้อง
50 บาท
มันด้านที่30ด้านที่4แล้วลูกครับ
อืม
แนมเห็นบ่30 บาทบ่
อืม
หลังจากที่เราเดินทางมา จากอำเภอลาดบัวหลวงนะครับก็ได้มาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ คันนี้ แต่เจ้าของไม่มารัดผมเลยโอ้แบตเตอรี่ช่องที่ใส่แบตก็ล็อกไว้ทำยังไงถึงจะได้ยินเสียงรถที่นี่ โอ้ปวดหัวเลย เดี๋ยวผมพาไปดูรถก่อนก็แล้วกันครับ เป็น ชั้นครึ่งนะครับตัวถังชั้นครึ่ง เป็นรถยาว น่าจะ10 เมตรนะครับ น่าจะ10 เมตรนะครับไม่ถึง12ครับ10 เมตร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะ10 เมตรครับ ไม่10ก็11นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูเฟืองท้ายก่อนครับ เฟืองท้ายเป็นของนิสสันนะครับ นิสสัน มีกันโครงหลังด้วยนะครับ เป็นนิสสันมีกันโครงหลังด้วย คันนี้เป็นเบรกน้ำนะครับ โอ้ไม่ใช่นิสสันโทษทีครับเป็นเฟืองท้าย ZM ครับฮิโน่ ZM ฮิโน่ ZM มีกันโครงหลังด้วยนะครับ ใช้เป็นยาง1,100นะครับกรอบ20เป็นเฟืองท้ายน้ำมันครับผม เหลืองเกิดผล ยางหน้าก็พอได้อยู่ยางหน้าสวยอยู่ครับพอได้ ยางหน้าก็เป็นคันหน้าของ Hino ZM เหมือนกันนะครับ ใช้เป็นยาง1,100เหมือนกันนะครับ คันเป็นเบรกน้ำมันนะครับ นี่ครับ เป็นเบรกน้ำมันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ตัวถังชั้นครึ่ง ป้ายทะเบียน33นะครับ ดูในรูปแล้วก็ โอเคอยู่ทะเบียนไม่ขาดนะครับขาดสิ้นปี63นี่ ธันวา31ธันวา63ป้ายทะเบียน33ตอนดูในรูปก็ โอเคอยู่แต่ว่าพอเข้ามาดูตัวจริงก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวย ยางคู่หน้าพอได้นะครับยางคู่หน้าสวยอยู่ แต่ว่ายางหลัง คง ไม่ได้ นี่ครับ ข้างหลังน่าจะอ้อมไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนกัน เปิดประตูเข้าไป ตอนแรกเปิดดูหม้อน้ำก่อน อะไร หม้อน้ำ ไม่มีน้ำนะครับน่าจะเป็นรถจอด ไม่มีน้ำ ต้องดูเครื่องยนต์ก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง PD นะครับ PD เป็นเพียง PD ธรรมดานะครับ เพียง PD ธรรมดา เบาะเป็นเบาะ22นะครับ เป็นรถพัดลม โอ้ร้อนครับผม อันนี้ตู้ลำโพงดอกลำโพงก็แกะไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่พัดลม แบตเตอรี่โทรทัศน์ยังเหลืออยู่ครับเครื่อง แปลงไฟมั้ง ตัวนี้ตัวแปลงไฟ พัดลม ก็จะประมาณนี้นะเจ้าของเขาอยู่ในกรุงเทพนะครับ น้ำหม้อน้ำก็ไม่มี สตาร์ทยังไง เดี๋ยวต้องไปถามช่างก่อน เดิมไปสอบถามช่าง เดี๋ยวผมพาไปสอบถามช่างดูว่าเครื่องเป็นยังไง ช่างอู่เคาะพ่นสีนะครับช่างครับ สอบถามนะ
ว่าไงบอก
เครื่องมันเป็นยังไงครับเครื่องมัน
เครื่องนิสสัน280
เครื่องธรรมดาเลยเนาะ พี่ดีมันบ่
280ไหนที่
พี่ดี108หางมันบ่ตัวนี้
285เลย ก็285
พีดี เครื่องมันมีปัญหาอย่างบ่
บ่
คือห้อยน้ำปุ่มออกมา
ไม่เจ้าเติมน้ำ
หมอน้ำ มันกินน้ำกินยังบ่
บ่ไอ้เขาเจ้ามาตามมันนั่นมันเพิ่นมาเติมน้ำไว้อีกคนมาดูมันจะชลบุรีมาเบิ่ง
แต่ว่าหมอน้ำคือเป็นอุญญะจังซั่นนะ
รถเราแลนเนี่ยซุมืออยู่
เด้ แล้วก็ เครื่องมันรวมบ่
มันก็ฟังมันก็คือยังเสียงรถบัสเข้าตัวไปเนี่ยล่ะ
น้ำดอกน้ำดันมองสิจะได้กินน้ำมันขอน้ำมันเครื่องมาซั่นนะ
บ่ น่าดัง ที่ซื้อไปเฮ็ดหนังไปแลนบ่
ก็รุ่นนี้ต้องช่ำแหละแล้วครับ
แม่นบ่
ครับเพราะว่าตัวถังมันบ่ค่อยงาม ในรูปมันก็โอเคหั่นแหละอันบ่ล่ะ
แม่นแม่นบ่ครับ
แต่ว่า ผมเบิ่ง น้ำมันคือเป็นรูปห้อยคือยังน้ำมันดันเลยซั่นเด้
เครื่องบ่มีปัญหา เราบ่เคยซ่อมเครื่องจักเที่ยแต่เราใส่มา
แต่หมอแพทย์มีอยู่มาข้างใน
บ่แบตมีอยู่แต่ว่ามันบ่มีไฟ
ผมก็เลยเตรียมมาซั่นเด้ผม มาซื้อรถคันหนึ่งอยู่อยุธยาผมก็โทรบอกเล่าได้ก่อนออกมาแล้วนะจะมาลัดเด้
แล้ว แม่นบ่ แม่นบ่
เนาะ
เราไหนออกมาละแล้วโทรมาบอกข่อยว่าเฮ็ดจังได๋กูแจนมเจ้า
แม่นหันว่างัดก็งัดได้อยู่แล้วมันว่าล่ะ
เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่น ขายอะไรไม่ได้หรอก
แต่ว่ายังไม่ทันคุยกับเพิ่นอยู่
เพิ่นรถต่อหรือว่าจะขาย
ครับผม
เพิ่นจะขายเนี่ย
ครับ
ต่อรถ
นี่นะครับก็ จะ
เออ นี่ยัง ว่า
อันนี้ช่างเคาะพ่นสีนะครับ เจ้าของรถเพิ่นป่ะ
ฮัลโหล
เจ้าของรถโทรมาหาช่างพอดี
ครับ ครับ เอาวางไหน
อันนี้รถจอดหลายคันอยู่นะ เป็นอู่ซ่อม
เอา
รถบัสซ่อมรถเล็กด้วย
ฮัลโหล
ซ่อมทุกรุ่นซ่อมทุก นั่นเลย
ฮัลโหล ผมยินครับผมบ่
รถบัสจอด1 2 3 4 5 6 คัน รถเล็กก็ทำสี
ตามไปหรอ
นี่นะครับ ตอนในรูปก็สวยอยู่นะครับพอมาดูตัวจริงก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ทอด12 เมตรป่ะวะ12 เมตรนั่นป่ะ
ครับ
นี่นะครับพิกัดอยู่ อำเภอบางบ่อนะครับจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเนาะ อันนี้มากับ น้องฟุกครับ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับทำไงได้กุญแจเปิดแบตเตอรี่เจ้าของรถล็อกไว้ ต้องคุยราคากันก่อนละ มีแบตอยู่ในรถแต่ว่าไม่มีไฟ ผมก็เตรียมแบตมาอยู่2 ลูกอยู่แต่ทีนี้ตรงที่จะใส่แบตเตอรี่นะเจ้าของรถเขา ล็อกก่อนไว้ล็อกกุญแจไว้ ก็เลยไม่ได้ใส่ นะครับ
ก็ดีอยู่แต่ว่า ไอ้คนใหม่มันเขาก็จะเบิ่งเนาะ
บอกว่าน้าอื่นหมอน้ำมันมีส่งห้อยน้ำเนาะ
ไอ้หมอน้ำมันเป็นยังวะหมอน้ำอ่ะ
น้ำดันบ่เครื่องน่ะเครื่องรวมน้ำดันบ่ เจ้าของรถโทรมาพอดีครับหาช่าง
บ่แม่นหมายความว่าไอ้หมอน้ำนี่มันได้มันดันมันหยังบ่
เครื่องดันบ่น้ำดันบ่
บ่ดันบ่
มันคือเป็นห้อยน้ำปูนครับเถอะ
มันเป็นหยังมันน้ำบ่มีเป็นเพราะหยัง ต้องเติมน้ำบ่
มันกินน้ำดีขึ้นจังได เครื่อง
บ่ อ๋อมันจอดโดนน้ำไม่ได้ออกหมด
ห่วยมันหัวบ่ <laughs> จอดจักปีล่ะ
จอดมาท่านพ่อ2 เดือนอยู่
ว่าท่าน2 เดือนน้ำมันคือออกเถอะนะมาน้ำหัวบ่เถอะเนี่ย โอ้มาน้ำรั่วแล้วเนี่ย
ยังบ่ ผมก็บ่เดี๋ยวเขาถามเรื่องหมอน้ำกันเนี่ย
มาน้ำหัวบ่วะเติมออกเนี่ยคือนี่ห้อยอย่างซึม ว่าผมสงสัยมองเติมน้ำมันมีห้อยก็จังน้ำมันออก
นี่ เขาเติมตอนนั้น
ก็จังเครื่อง
มันระบาบ่ได้ดันบ่ได้ยัง รถระบบปิดฝาหมอน้ำมาทันว่า
ปิดฝานกับว่าดัดนี่ อันนี้มันเป็นห้อยน้ำ เดี๋ยว ผมต้อง โทรหาเจ้าของรถเขาก่อนนะครับต้องคุยกันก่อน
เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ
นี่แค่โบมันติดตามไม่ดี ตอนนี้มีโบว่าได้บ่มา ตอนนี้มีโบน้อยมาดิ
โอ้นั่นบอกท่อโบมันน่ะ ท่อโบแปน เนี่ย
โบน้อยใส่ธรรมดาโบก็ติดตามไม่ดีว่า
ภายนอกก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ
จากแล้วเก๊ก็หุ่นมันเปิดบ่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม